สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel รีเกียน เออร์เซล พร้อมดวลแชมป์โลกต่างรุ่น ตะวันฉาย-ซุปเปอร์บอน หรือนาบิล ได้หมด ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 รีเกียน เออร์เซล เจ้าของแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นไลท์เวท 155-170 ปอนด์วัย 32 ปีจากซูรินาม พร้อมเปิดโอกาสให้แชมป์โลกในรุ่นอื่นขึ้นมาท้าชิงบัลลังก์หลังเพิ่งไล่ทุบ จอร์จ จาร์วิส ผู้ท้าชิงจากสหราชอาณาจักรป้องกันบัลลังก์ได้เป็นครั้งที่ 3 ในศึก ONE Fight Night 34 เมื่อวันเสาร์ที่ 2 สิงหาคมที่ผ่านมา ล่าสุดรีเกียน เออร์เซลโชว์ความยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องด้วยการโชว์ดุปิดเกมน็อกจอร์จด้วยเวลาเพียง 1 นาที 24 วินาทีของยกแรก รักษาตำแหน่งราชันมวยไทยอย่างไร้ข้อกังขา พร้อมคว้าโบนัส 50,000 ดอลลาร์สหรัฐไปครอง พร้อมกับประกาศอ้าแขนรับคำท้าจากแชมป์โลก ONE มวยไทยและคิกบ็อกซิ่งในรุ่นอื่นๆ ถ้าอยากข้ามพิกัดขึ้นมาท้าทายฝีมือ โดยเฉพาะนาบิล อานาน เจ้าของบัลลังก์ ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ ถ้ามีแชมป์คนอื่นๆ ขึ้นมาชกในรุ่นน้ำหนักเดียวกับผมได้คงจะดีมาก ผมยินดีต้อนรับทุกคนสู่รุ่นไลท์เวท และคนที่ผมสนใจอยากชกด้วยมากที่สุดก็คือนาบิลครับ นอกจากนั้นรายชื่อแชมป์โลกที่เข้าข่ายน่าลุ้นคงหนีไม่พ้น ตะวันฉาย พีเค แสนชัย ราชัน ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอนด์และซุปเปอร์บอน ซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท แต่สุดท้ายจะมีใครหาญกล้าปีนเวทขึ้นไปชิงเข็มขัดจากรีเกียน เออร์เซลหรือไม่ คงต้องรอติดตามกันต่อไป แฟนๆนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร ถ้า ตะวันฉายหรือซุปเปอร์บอนหรือว่านาบิลได้เจอกับรีเกียน เออร์เซล ผลออกมาจะเป็นอย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ อย่าลืมติดตามอัปเดตข่าวสารความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ